สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่rakna tarotนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษธาตุไฟทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีเมษกันนะคะว่า เรามาดูซิว่า ความรักการงานการเงินของชาวราศี เมษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยส่งผ่านพลังงานความรักผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้า ได้อ่านให้กับชาวราศีเมษตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิด เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า พลังงานความรักการงานการเงินของ ชาวราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครูบาอาจารย์จะส่งผ่าน พลังงาน ถึง คุณชาวราศีเมษ ว่าอย่างไรบ้างนะคะเราไปชมกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ The Sun ขึ้นเป็นใบแรก เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็ขยายด้วย7ถ้วยนะคะ ตามด้วย2เหรียญ ซึ่งเป็นพลังงานที่ เหมือนกับ มีทางเลือกให้เขาเลือกเดินนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเลือกไม่ได้ สับสนอยู่ ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าจะเลือกทางเดิน ทางไหนให้กับตัวเองดีนะคะ คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ อดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งและคุณเป็นคนที่ฉลาด และก็เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ คุณสามารถตัดสินใจเด็ดขาด แล้วก็คุณมีความสามารถหลายด้าน คุณสามารถประสบความสำเร็จ ได้ หลายๆด้าน เลยนะคะ ซึ่ง บางทีบางครั้งคุณ ก็อาจจะเรียนมาในอีกสาขาหนึ่ง แล้วก็คุณก็ อาจจะไปประสบความสำเร็จอีกสาขาหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งและก็คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง อดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณเจอกับอุปสรรคอะไรบางอย่าง แต่คุณก็สามารถผ่านมันมาได้นะคะ ส่วนในด้านความรักของคุณนะคะ มีสามดาบเกิดขึ้น ซึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ สามดาบเกิดขึ้น เหมือนคุณกำลังเจ็บ กับเรื่องความรักอยู่นะคะ เรามาขยายกันนะคะว่าสามดาบเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ นะคะ ขยายมาสามดาบเป็นห้าดาบนะคะ สามดาบมันเป็น เรื่องของมันจะเป็นการงานด้านสื่อสาร การพูดคุย นะคะ ยังเจรจา ไม่สำเร็จ ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เรื่องความรักของคุณก็ได้นะคะ มีการพูดจา ตกลง อะไรบางอย่างนะคะ กับความรักของคุณ กับคนที่คุณรัก นะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถ ที่จะคุยและก็ตกลงได้ ไม่สามารถที่จะ ตกลงตัดสินได้ว่าคุณ จะเลือกทำยังไงนะคะกับชีวิตของคุณดี จนในที่สุดตอนนี้คุณยังทำอะไรไม่ได้ คุณก็ต้องนิ่ง ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ คุณต้องนิ่งไปก่อน ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ ส่วนด้านการงานของคุณ คุณก็หนักค่ะ ทำงานหนักตอนนี้ คุณหรือคุณอาจจะรับภาระหนักก็ได้นะคะ ในหน้าที่การงานของคุณหรือคุณรับหน้าที่สูง แล้วก็ King of Swords เกิดขึ้น รับผิดชอบหน้าที่หนัก รับภาระหนักมากนะคะ ในเรื่องการงานของคุณตอนนี้ แล้วเรามาขยายสี่ดาบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แล้วก็สี่ดาบนี้คุณจะสามารถขยับอะไรได้บ้างไหมนะคะ ขอขยายสี่ดาบนะคะ หลังจากที่คุณนิ่ง คุณจะสามารถขยับไปทางไหนได้บ้างนะคะ คุณพยายามนะคะ หลังจากที่คุณนิ่ง สักระยะหนึ่ง คุณก็จะพยายาม มอบสิ่งดีๆ มอบความรักและสิ่งดีๆ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ คุณก็จะพยายาม หรือไม่คุณก็ต้องการที่จะให้คนรักของคุณ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณบ้าง ซึ่งณตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จกับชีวิตมากๆเลย แต่ส่วนในเรื่องความรักของคุณอาจจะยังไปไม่ถึงไหนนะคะ มันสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณอยู่ ยังไม่สามารถที่จะตกลงเจรจาพูดคุยกับคนที่คุณรัก ได้เข้าใจกันดีนักนะคะ ขอขยายสองเหรียญนะคะว่าคืออะไร เป็นด้านการงานนะคะ ด้านการงานของคุณ คุณอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ยังมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ ก็คือมันยังมีตัวเลือกให้คุณได้เลือกหลายทางเลย ว่าคุณจะเลือกไปทางไหน ในเร็วๆนี้คุณอาจจะมีการโยกย้ายหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไปในอีก step หนึ่งของคุณ ที่คุณคิดว่า นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจย้ายงานย้ายหน้าที่ของตัวเอง ไปอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณสามารถเจรจาตกลงคนที่คุณรักได้ หรือไม่คุณก็อาจจะมีแผนไว้ว่าคุณโยกย้าย ไปทำงาน ใกล้ๆ หรือที่เดียวกันกับคนรักคุณก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างของคุณดูจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ เรื่องการงานทั้งเรื่องการงานและก็การเงิน แทบทุกๆเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะที่คุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะคุยแล้วก็เจรจากับคนที่คุณรัก ให้ลงตัวได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงหนึ่งของคุณเท่านั้นเองนะคะ เมื่อเดอะวิวขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น โชคชะตาของคุณหมุนเวียนมา มันอาจจะเป็นบททดสอบเรื่องความรักของคุณก็ได้ว่าคุณจะมีความมั่นคงกับความรักมากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นบททดสอบหนึ่งของคุณนะคะ ว่าความรักที่คุณมีอยู่เลือกในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขนะคะ ขอให้เลือกทางเดินในทางที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขนะในการพูดคุยกันกับคนที่คุณรัก ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งบอกคุณนะคะว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีก เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งบอกคุณ มาขยาย ให้คุณได้รู้ชัดเจนมากขึ้นนะคะไพ่สำหรับนี้ก็มาบอกอีกว่าเหมือนคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงย้ายงานนะคะ ย้ายหน้าที่การงานตัวเอง ไปใกล้ๆที่ของคนรักของคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการโยกย้าย คุณมีความประสงค์ที่จะโยกย้าย หน้าที่การงานของคุณ ไปใกล้คนรักของคุณ การงานของคุณก็หนัก หนักมากๆนะคะ10ถ้วย10ไม้ขึ้น ถึง2สำรับ สำรับนี้2เหรียญก็ขึ้นอีกแล้วนะเหมือนคุณต้องการที่จะ วนกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่าง นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของคุณคุณต้องการที่จะวนกลับไปแก้ไข ตอนนี้นะคะคุณก็ คิดว่า คุณ มีโอกาส ทำได้สำเร็จนะคะ ถ้าคุณคิด ในเรื่องราวที่มันผ่านมา คุณจะต้องทำให้สำเร็จนะแต่ตอนนี้คุณก็ยังไม่สามารถที่จะบอกใครได้ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะบอกแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ให้ใครรู้ได้ ถ้าคุณทำหรือไม่ถ้าคุณบอกใคร ไปนะคะ อาจจะเจอกับอุปสรรคและก็ปัญหา เข้ามาขวางทางของคุณ นะคะ อาจจะเป็นอุปสรรค กับคุณก็ได้นะคะ ซึ่งคุณก็ มีความหวังที่จะเป็นอิสระในเรื่องการงานของคุณนะคะ ในเรื่องการงานที่คุณแบกรับภาระอยู่ หน้าที่การงานของคุณที่ คุณก็น่าจะ รับหน้าที่ ตำแหน่งมีตำแหน่ง ที่สูงเหมือนกันนะคะเพราะว่า10ไม้2สำรับออก แสดงว่าคุณรับ หน้าที่ของคุณ ค่อนข้างที่จะ สูงถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปคุณจะได้เป็นอิสระตามที่คุณต้องการ นะคะ ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณ ประสบความสำเร็จ กับทุกๆเรื่อง นะคะ ประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่องยกเว้นความรักของคุณ ที่คุณ นะคะ คุณยังหาทางออก กับความรักของคุณไม่ได้ คุณอยาก สามารถทำตัว เป็นอิสระ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็จะพบทางออก คุณสามารถหาทางออกของคุณได้อยู่แล้วนะคะแล้วคุณก็จะเป็นอิสระ ทั้งในเรื่อง ถ้าคุณหวังนะคะถ้าคุณหวังว่าคุณ ต้องการที่ จะเป็นอิสระจากการงานของคุณ เพื่อเดินทาง ไปหาคนที่คุณรัก คุณก็มีโอกาสทำได้นะคะ คุณก็มีโอกาสเป็นอิสระ แต่ดูเหมือนว่ามันก็จะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าไพ่เดินทางไม่ขึ้นเลยนะคะ มันเป็นไพ่แค่คุณมีความประสงค์ที่อยากจะย้ายตัวเองนะคะ อยากจะย้ายตัวเอง ไปอยู่กับคนรักของคุณ เหมือนคนรักของคุณจะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ คุณกับคนรักอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ แล้วคุณก็มีความประสงค์ที่จะอยากย้ายหน้าที่การงานของคุณ เพื่อย้ายไปอยู่ที่เดียวกันกับคนรักของคุณนะคะ ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันอาจจะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานไหมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังมีอุปสรรคขวางหน้าของคุณอยู่นะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งที่คุณจะสมหวังนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ก็มาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ จะให้พรหรือว่าแนะนำคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ จะสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมนะคะ ขออ่านไพ่สำรับหนึ่ง แนะนำและก็อวยพรให้กับคุณนะคะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ เพราะคุณเป็นคนเชื่อมั่น คุณเป็นคนที่ ตัดสินใจ ได้เด็ดขาด เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้อยู่แล้ว แล้วในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ศึกษาหาความรู้ หาช่องทางอยู่ก็ได้นะคะ หาช่องทางหา ข้อมูล เพื่อไปให้ถึงสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ คุณอาจจะศึกษาหาความรู้ของคุณ ให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ คุณอาจจะยังไม่รีบ แล้วคุณก็หวังไว้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง ไปในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ให้ได้ คุณหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะคะ หวังไว้ว่าคุณจะต้อง เปลี่ยนแปลงเรื่องราว ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้เปลี่ยนแปลง เรื่องราว ให้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ถึงมันจะมีอุปสรรค ขวางทางของคุณอยู่ นะคะ ถึงมันจะมีอุปสรรคขวางทางของคุณอยู่แต่คุณเป็นคนเชื่อมั่น คุณเป็นคน มีความมั่นใจสูง ว่าคุณทำได้แน่นอน ถึงมันจะมีอุปสรรค ในเรื่องความรักของคุณอยู่ตอนนี้ แต่คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในเรื่องความรักของคุณ เพราะว่าดูแล้วคุณ ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแทบทุกเรื่องนะคะแต่มีเรื่องความรักของคุณอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ มันมีอุปสรรคมาขวาง คุณอยู่ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง คุณเชื่อว่าตัวเอง ตัวของคุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ และคุณก็จะทำให้มันถูกต้อง เปลี่ยนแปลง ทุกๆอย่างให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในความคิดของคุณคุณคิดแบบนั้นและคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความมั่นใจ คุณเชื่อ ว่าคุณทำได้อยู่แล้ว แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะทำได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ ค่ะ มันใกล้ถึงวันที่ พิพากษาแล้ว มันใกล้ถึงวันที่จะตัดสินแล้ว ขอให้คุณเชื่อ นะคะ ขอให้คุณเชื่อว่ามันใกล้วันที่จะตัดสินแล้ว ในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณหวัง นะคะ ถ้า คุณคิดในสิ่งที่ดีๆ คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีๆไพ่ใบนี้ ถ้าคุณคิด ทางที่มันไม่ดี มันก็จะออกมาไม่ดีนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ขึ้น ถ้าทำดีก็คือได้ดี และก็จะดีมากๆด้วย ถ้าทำไม่ดีก็จะไม่ดีมากๆด้วยใบนี้ขึ้นมาเตือนคุณ เป็นใบสุดท้าย ขอให้คุณ คิดทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณ คาดหมายคาดหวังไว้ นะโอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่อง เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ